สนับสนุนโดย
True Online ที่หนึ่งไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตยอดนิยมของคนไทย
True Digital Park ที่เดียวทุกความเป็นไปได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ข่าวติดปากครับวันอังคารที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอยู่กับผมครับชาติพัฒนากุลการกิจครับ
และหมิววิลาวันพันธุเกตค่ะ
ต้อนรับสู่เดือนใหม่และวันที่หนึ่งด้วยเป็นวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูต้นไม้ประหลาดซะหน่อยเขาบอกว่ามันมีคล้ายกับหางพญานาคด้วยนะ
จ้า ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ให้โชคด้วย
โอ้โห มาได้ทันเวลาวันนี้พอดีนะคะอะรอติดตาม
ครับ
ส่วนของหมิวนะคะ ใครที่กำลังตกงานค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำฟาร์มไส้เดือนกันค่ะ คุณผู้ชมคะ
โอ้โห
ซึ่งเขาบอกว่าสร้างรายได้นะคะ หลักหมื่นต่อเดือนเลยทีเดียว
เออ
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ
เออนี่น่าสนเหมือนกันนะอ่ะแต่ข่าวแรกครับเพื่อไม่เสียเวลาครับจะพาคุณผู้ชมไปขอโชคขอลาภครับกับต้นไม้ประหลาดเขาว่าเป็นต้นกล้วยนะแต่ว่ามันมีลักษณะคล้ายๆกับหางพญานาคนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงลูกกรอกนะฮะอันนี้ก็ให้โชคเหมือนกันอยู่ในจังหวัดเดียวกันครับ นี่นะฮะพาคุณผู้ชมฮะไปบ้านเลขที่ครับ หนึ่งหกศูนย์ทับหนึ่ง หมู่สิบสี่บ้านพ่อพญาสี่เขี้ยวนะครับอำเภอสีคิ้วนะฮะจังหวัดนครราชสีมาครับไปพบกับต้นกล้วยประหลาดครับที่ออกปีนะฮะใบก็มีลักษณะเป็นแฉกผลข้างในก็เป็นสีเขียว
นี่แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ดูรวมๆก็คล้ายกับหางพญานาคน้องหมือดูซิเหมือนไหม
ก็ก็คล้ายอยู่นะเออ
อ๋อนี่แหละฮะมันก็เหมือนเหมือนกันนะ
เออ
ซึ่งภาพที่ปรากฏแบบนี้ครับก็สร้างความประหลาดใจแตกตื่นให้กับเจ้าของบ้านรวมไปถึงเพื่อนบ้านก็บอกว่าเออ
ดูเลยเนี่ย
ยังไม่เคยเห็นหัวปี ลักษณะแบบนี้มาก่อนนะมันเหมือนหางพญานาคนะครับซึ่งเจ้าของต้นกล้วยต้นนี้ครับชื่อว่านายหัวเฮงครับก็บอกว่านะครับก่อนหน้านี้เมื่อสิบกว่าปีครับก็ปลูกกล้วยไข่ไว้ข้างรั้วนะฮะแล้วก็มีการขุดออกไปนานมากแล้วจนกระทั่งต้นปีนี้นะครับก็มีการจ้างรถเนี่ยมาถมดินที่บ้านอยู่ๆฮะต้นกล้วยมันก็งอกโผล่พ้นดินขึ้นมาแบบนี้ครับยิ่งนับวันมันก็ยิ่งสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแถมหัวปีมันออกมาผลมันก็แปลกๆฮะ
อืม
มันเป็นแฉกๆนะฮะแต่ความยาวอยู่ที่ประมาณแปดสิบเซนติเมตรนะครับด้วยความที่ไม่เคยเห็นแล้วก็รู้สึกมันแปลกก็เลยนำผ้าเจ็ดสีฮะมาผูกไว้ที่ลำต้นบอกว่าเออผูกไปก่อนเผื่อเนี่ยฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในต้นกล้วยเนี่ยจะให้โชคให้ลาภนะครับพอชาวบ้านผ่านมาเห็นอ้าวมีผ้าสามสีผ้าแพรแบบนี้ผูก
ค่ะ
แสดงว่าต้นกล้วยต้นนี้หรือว่านางตานีคนสวยอ่าเขาเชื่อว่าแบบนั้นนะอาจจะให้โชคให้ลาภอ้าวมี
เออ นี่
ลูกเด็กเล็กแดงก็มาขอโชคขอลาภเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ยังอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาครับไปที่วัดบ้านหัวทำนบอำเภอพิมายครับชาวบ้านครับนำดอกไม้ธูปเทียนฮะมากราบไหว้ลูกกรอกหลวงพ่อกุมารพลอยแก้วครับที่ถูกเก็บไว้ในตู้กระจกบนศาลาวัดนี้นะครับนี่ชมหน้าชมตาลูกกรอกนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งลูกกรอกดังกล่าวครับทางอาสาสมัครกู้ภัยฮุกสามหนึ่งครับไปขุดเจอในป่าช้าเก่าข้างวัดหัวทำนบในคืนวันล้างป่าช้านะฮะซึ่งก็เป็นลูกกรอกเพศชายครับก็นำมาเก็บไว้ที่วัดก่อนทำพิธีบวชพระให้กับลูกกรอกแล้วก็มีการตั้งชื่อให้ลูกกรอกว่าหลวงพ่อกุมารพลอยแก้วคาดว่าอายุนะฮะน่าจะอยู่ที่ประมาณสักเก้าสิบห้าปี
อือหือ
อันนี้น่าจะเป็นปู่ได้นะแก่ขนาดนี้นะฮะซึ่งนายนาวีทองเจริญครับชาวบ้านในพื้นที่ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ครับแต่ละวันเนี่ยโดยเฉพาะช่วงวันก่อนออกสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะมีชาวบ้านนะเดินทางมากราบไหว้ขอพรกับลูกกรอกกันอย่างคึกคักนะครับยิ่งก่อนหน้านี้ฮะชาวบ้านเคยมาขอแล้วก็ถูกฮะติดต่อกันถึงสี่งวดนะฮะ
ค่ะ อืม
นักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็พอทราบข่าวก็แห่กันมากราบไหว้ขอพรนะครับส่วนวิธีเสี่ยงโชคนั้นครับไม่ยุ่งยากไม่สลับซับซ้อนครับ
ยังไงคะ
ก็จะนี่ฮะจับสลากกระดาษที่อยู่ตรงพานเนี่ยหน้าตู้กระจกแบบนี้ฮะ
อืม ค่ะ
คงจะเขียนเลขศูนย์ถึงเลขเก้าอะไรประมาณแบบนี้
แล้วก็หยิบได้เลย
แล้วก็หยิบไปฮะแต่ละคนอาจจะได้เลขไม่เหมือนกันนะครับอ่ะก็ถือว่าแล้วแต่ดวงนะฮะแต่ก็พอหอมปากหอมคอก็แล้วกันเนาะน้องหมิวนะ
อืมค่ะ ค่ะก็เล่นอย่างมีสตินะคะอ่ะวันนี้ก็อย่าลืมไปลองหาซื้อลอตเตอรี่กันดูนะคะอ่ะ
ครับ ได้ครับ
ส่วนใครที่อาจจะยังดูข่าวของพี่แบงค์แล้วเอ๊ะเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจหรือเปล่านะคะ
ครับ
เรื่องราวของหมิวต่อไปนี้ค่ะ ก็จะพาไปดูการให้โชคเหมือนกัน เขาบอกว่า มีน้องงูเนี่ยบุกเข้าไปในรถค่ะ
อุ้ย
โดยเจ้าของรถเขาก็เชื่อว่าแน่ๆเลย
ฮะ
งูตัวนี้นี่นะคะ ต้องมาให้โชคอย่างแน่นอนค่ะ
เอาไม่ใช่แน่ๆคือมาฉกใช่ไหมฮะ
เออมาให้โชคมาให้โชคค่ะ
มาให้โชคนะฮะ
ไปกันที่บ้านเลขที่ สี่สิบทับหนึ่ง หมู่สาม อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ครับ
มูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานนะคะ ก็ได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านค่ะ ว่าพบงูตัวใหญ่เลยนะคะ เลื้อยเข้ามาในรถที่จอดอยู่หน้าบ้านค่ะ เมื่อพี่ๆเจ้าหน้าที่มาถึงนะคะ ก็รีบสำรวจแบบนี้ล่ะค่ะ บริเวณห้องเครื่องรถยนต์นะคะ สอดส่องอยู่พักใหญ่เนี่ย จนไฟฉายเนี่ยก็ส่องไปเจองูตัวใหญ่เนี่ยนะคะ มันขดอยู่ค่ะ
โอ้
แต่ก็จับไม่ได้สักทีนะคะ
โอ้โห
เพราะว่าด้วยเครื่องรถอะไรรถต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างแคบค่ะพี่แบงค์
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่จึงใช้น้ำมันนะคะ เทเข้าไป
อุ้ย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 เอาแล้ว
นี่นะคะโหตกใจเสียงพี่แบงค์เลยนะคะเมื่อกี้เทเข้าไปค่ะ
<laughs>
เพื่อให้ไล่งูออกมานะคะ เจ้างูก็ค่อยๆเลื้อยหนีไป
ครับ
สุดท้ายไม่ได้เลื้อยหนีออกมาค่ะพี่แบงค์เลื้อยหนีหายไปใต้กระบะนั่นเองนะคะ
โอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็ตามจับจนสำเร็จค่ะ ดึงกันออกมา ตรวจสอบนี่ถ้าดึงโอ้โหตกใจกันมากดึงออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ
ครับอุ้ย ฮะมันเหมือน
ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นงูจงอางค่ะ
ครับ
ความยาวเนี่ยเกือบสองเมตรเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเรื่องราวการจับยังไม่จบแค่นั้นค่ะช่วงที่เจ้าหน้าที่จับใส่ถุงเนี่ยนะคะ
ยังไงครับ
งูเนี่ยมันก็พยายามจะฉกค่ะ แต่โชคดีที่พี่เจ้าหน้าที่เนี่ยหลบทันนะคะ
โอ้โห
ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าไปใส่ถุงเองแบบนี้เลย นี่นี่ดูจังหวะนี้ค่ะ
อือหื
นี่นะคะ ก็พุ่งเข้าไปใส่ถุงเองนะคะแบบนี้ดีนะคะ
อ ฮะ
ที่พี่เจ้าหน้าที่หลบทันค่ะ
ครับ
สอบถามนายอาทิตย์นะคะ เจ้าของรถเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าตนเองเนี่ยอยู่ในบ้าน จากนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงแม่เนี่ยตะโกนดังเลยหน้าบ้านนะคะ บอกว่าเจองู ตอนแรกเนี่ยเจ้าตัวก็คิดว่าเป็นงูสิงเลยลองเปิดกระโปรงรถดูก็ต้องช็อกแล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันตัวใหญ่กว่างูสิงที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ
โอ้
ก็เลยต้องแจ้งให้พี่ๆกู้ภัยเนี่ยมาช่วยจับค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ คุณพี่เจ้าของรถยนต์ยังบอกอีกด้วยนะคะ ว่าการที่งูเข้ามาในรถเนี่ย แน่นอนละมาให้โชคค่ะ
จริงป่ะฮะ
จากนั้นชาวบ้านชาวช่องคนในครอบครัวก็ต่างมาขอดูเลขทะเบียนรถกันหน่อยค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าเลขทะเบียนรถยนต์นะคะ ก็คือบอใบไม้หยอยักษ์สามหนึ่งเจ็ดนั่นเองค่ะ
โอ้โห นี่คันนี้ใช่ไหมฮะ น่าจะให้โชคนะเนี่ยสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ไหมฮะเนี่ยอ๋อนี่
เออ ค่ะ สามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดนี่นะคะ
สามหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นเลขทะเบียนรถนะครับกว่าจะได้โชคนี่ฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมไปถึงเจ้าของเนี่ยเหงื่อตกไปเยอะเหมือนกันนะฮะจากเรื่องงูครับเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยฮะเอาใจสายคนที่ชอบชิลตามท้องทะเลวันนี้จะพาไปดูทะเลที่สวยงามทีเดียวนะครับรวมไปถึงร่องเรือชมหน้าผาสีชมพูที่ถ้ำมรกตเกาะหนูจังหวัดสงขลานะครับ
อืม โอ้โห
นี่ฮะ
อุ้ยน้ำใสมากพี่แบงค์
น้ำทะเลเนี่ยสีเขียวมรกตเหมือนกันนะตอนแรกนึกว่าเอ๊ะใครเอาสีไปใส่หรือเปล่า
พูดจริงๆนะครับไม่ได้แต่งเติมเลย
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่นะฮะ
unseen มาจดทะเบียนกันในถ้ำนี้เนาะ
นี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับพาคุณผู้ชมมาไปลงที่
เห็นไหมครับ
ดูบรรยากาศที่เกาะหนูจังหวัดสงขลาครับไปชมความสวยงามผาชมพูเอ้ย
ครับพูดจริงๆนะครับไม่ได้แต่งเติม
ผาชมพูนะฮะแล้วก็ถ้ำ
ค่ะ
เลย
มรกตนะครับ
เนี่ยครับน่าจะจัด unseen มาจดทะเบียนกันในถ้ำนี้เนาะ
จากภาพนี้นะฮะเราจะเห็นผาที่เป็นสีชมพูนะฮะ
ถ้ำแห่งความลับครับ
แต่น้ำเป็นสีเขียวมรกตนะครับแตกต่างจากที่อื่นนะครับสวยงามไม่เหมือนที่ไหนนะฮะนอกจากความสวยงามของผาสีชมพูแล้วนะครับ
ถ้ำผาชมพู
นักท่องเที่ยวก็ยังสามารถนะน้องหมิวว่าพายเรือเข้าชมภายในถ้ำแบบนี้ได้ด้วยภายในถ้ำนั้นก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับผนังของถ้ำก็เป็นสีชมพูสลับสีเขียวมรกตที่สะท้อนจากสีของน้ำทะเลนั่นเองนี่ยิ่งเข้าไปนะฮะเราก็ต้องมีไฟฉายด้วยส่องเข้าไปนะฮะก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้ำมรกตผาชมพูครับถือเป็นอันซีนใหม่ที่สำคัญของคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวทางทะเลครับและสื่อต่างๆก็เคยนำเสนอความสวยงามนะฮะ ออกไปให้เราได้ทราบกันนะครับจนทำให้วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีคนที่ชื่นชอบในการพายเรือชอบการท่องเที่ยวทางน้ำครับนำเรือมารวมตัวกันเป็นคณะแล้วก็ชวนกันนะมาพายเรือไปยังเกาะหนูกันตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะ
อืม ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าไม่ใช่มาแล้วจะพายเรือเข้าไปในถ้ำได้ทุกครั้งนะฮะเพราะต้องมีการตรวจสอบฮะว่าเอ๊ะน้ำขึ้นน้ำลงหรือเปล่านะฮะ
อืมค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นจังหวะช่วงน้ำลงเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปได้ตอนออกมาก็ต้องระดับน้ำต้องแบบเออนิ่งๆหน่อยก็ต้องน้ำไม่ขึ้นถ้าเกิดน้ำขึ้นปุ๊บออกมาอาจจะได้รับอันตรายฉะนั้นฮะการที่จะนั่งเรือเข้าไปในถ้ำเนี่ยก็ต้องศึกษาดูดูน้ำด้วยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าสวยงามนะเนี่ยสุดสัปดาห์นี้ใครว่างก็อยากให้ไปเที่ยวเหมือนกันนะน้องหมิวนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เออน้ำใสทีเดียวนะคะ แล้วก็หน้าผาเนี่ยก็เป็นสีชมพูด้วยนะคะอ่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็สอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนในเรื่องของระดับน้ำนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนเรื่องราวต่อไปนี้ค่ะ ใครที่กำลังตกงานนะเนาะในช่วงนี้ แล้วก็อยากมองหาอาชีพหลัก
อ่า
หรือว่าอยากจะหาอาชีพเสริมทำไปด้วยนะคะ วันนี้หมิวมี การทำฟาร์มไส้เดือนเนี่ยมาฝากค่ะ โดยที่ใช้ต้นทุนเนี่ยน้อยนิดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสร้างรายได้ได้หลักหมื่นเลยทีเดียวค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ ไปกันที่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปด หมู่ ห้า ตำบลบ้านย่ารีนะคะ ขออภัยค่ะ บ้านย่านย่านรี อำเภอกระบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองค่ะ ไปรู้จักกับคุณพี่ปราณีนะคะ ตัดสินใจเปิดฟาร์มเลี้ยงไส้เดือนทำปุ๋ยหลังจากที่ตัวเองเนี่ยตกงานเพราะว่าพิษโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ โดยคุณปราณีนะคะ บอกว่าบังเอิญตัวเองเนี่ยไปรู้จักกับเพื่อนที่เลี้ยงไส้เดือนอยู่แล้ว เลยได้ไปขอคำแนะนำตอนแรกก็กล้ากล้ากลัวๆเพราะว่าไม่เคยทำมาก่อน
โอ้โห
แต่พอได้ทำค่ะ ปรากฏว่ามีคนสนใจเป็นจำนวนมาก เลยเปิดเป็นฟาร์มเล็กๆที่บ้านนะคะ ซึ่งเขาบอกแบบนี้ค่ะว่าการเลี้ยงก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ เพียงแค่เตรียมกะละมังสำหรับใส่ดิน แล้วก็ไส้เดือน
ครับ
ปิดหน้าดินด้วยแผงไข่ไก่เหลือใช้นะคะเพื่อกักเก็บความชื้นทิ้งไว้ไม่นานค่ะก็จะได้ปุ๋ยไส้เดือนแล้วนะคะก็นำไปใส่พืชไร่ของเกษตรกรการคัดแยกไส้เดือนออกจากมูลไส้เดือนเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องตะแกรงหมุนนะคะเพื่อแยกไส้เดือนออกจากปุ๋ยแบบนี้ค่ะแล้วก็นำไปบรรจุถุงเพื่อจำหน่ายนะคะราคาขายก็กิโลกรัมละสามสิบห้าบาทกระสอบใหญ่นะคะขนาดยี่สิบสองกิโลกรัมเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทค่ะและถ้าเป็นน้ำหนักหนึ่งตันนะคะคุณผู้ชมราคาก็จะอยู่ที่
โอ้โห ครับ
หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะซึ่งก็เป็นธุรกิจครอบครัวนะคะเขาบอกว่าหยิบจับธุรกิจนี้เนี่ยเริ่มมีรายได้ตั้งแต่
โอ้โห ครับ
หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะและนอกจากที่พี่เขาจะขายปุ๋ยไส้เดือนแล้วค่ะก็ยังมีฟาร์มแบบขายพันธุ์ไส้เดือนอีกด้วยนะพี่แบงค์ราคากะละมังพร้อมดินชุดก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ
ครับ
บาทเท่านั้นเองนะคะใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามไปขอคำแนะนำจากคุณพี่เขาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า เก้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ นั่นเองค่ะ
โอ้บางคนเห็นตอนแรกดูรู้สึกแบบน่ากลัวมันยัวเยอะเยอะแต่พอดูรายได้นะโอ้โหหลายหมื่นนะนะครับ
อืมค่ะ หายกลัวเลยทีเดียว
นี่นะเป็นอีกหนึ่งช่องทางทางเลือกในช่วงหลายคนที่อาจเจอประสบปัญหาช่วงโควิดนะครับก็คือตกงานนะครับลองสนใจติดต่อมาได้นะครับเอาพักกันสักครู่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปกินฮะเมนูทุเรียนฮะ
อืม
จะทำเมนูอาหารอะไรได้บ้างแต่บอกแบบนี้น่าทานอย่างแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอ่ยพาไปดูอีกที่หนึ่งแต่ที่เนี่ยเป็นเรื่องของแมลงเหมือนกันแต่เขาสร้างความเดือดร้อนค่ะมันมีฝูงแมลงปีกแข็งพี่แบงค์เขาบอกว่านับล้านตัวเลยนะ
ฮะ โอ้โห
บุกมาที่บ้านจะเยอะขนาดนั้นจริงหรือเปล่าไปดูพร้อมกันค่ะ
Oh no!
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับหนึ่ง อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเราก็จะเห็นนะคะข้าวของเครื่องใช้ต่างๆคือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาออกมากองไว้ข้างนอกไม่ได้จะย้ายไปไหนนะ
ไม่ได้ย้ายบ้านหนีนะ
ไม่ได้ย้ายค่ะแต่ว่าเขาถูกนะคะฝูงแมลงปีกแข็งเขาบอกว่านับล้านตัวเลยบุกยึดมาซึ่งจริงหรือเปล่านั้นเขาก็เลยพาผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปดูเลยกองทัพแมลงปีกแข็งบนตัวบ้านลักษณะลำตัวเนี่ยสีดำนี่แหละไต่ยัวเยี้ยเกาะตามพื้นข้างฝาตามมุมต่างๆของบ้านรวมไปถึงเสื้อผ้า
ครับ อุ้ย โอ้โห อือหื อ ในหูมีไหม
โอ้โหอันนี้ก็น่าขนลุกอยู่นะถ้ามันเยอะขนาดเนี้ยซึ่งเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเริ่มเห็นฝูงแมลงปีกแข็งมา
โอ้โห
มาเข้ามาในบ้านตอนกลางคืน
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเมษายนแล้วแหละ
มาตั้งแต่
ครับ
จากตอนแรกเนี่ยมีไม่กี่ตัวบินเข้ามาในบ้าน
คืนวันที่ยี่สิบสาม ประมาณสองทุ่ม
จากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆทั้งส่งกลิ่นเหม็นทั้งแสบจมูกจนทำให้เธอเนี่ยไม่กล้านอนเลยตอนแรกเนี่ยเธอกับสามีก็ใช้ยาฆ่าแมลงฉีดพ่นนะ
อือหือ เป็นไงฮะ
ฉีดเท่าไหร่ก็ไม่หมดยิ่งฉีดเหมือนยิ่งมาเหมือนยิ่งแค้นโอ้
อ่า โหมาแก้แค้นเหรอ
จากตัวเดียวไม่กี่ตัวมาเป็นหลักสิบหลักร้อยหลักพัน
โอ้โห ฆ่าเพื่อนฉันทำไม
โอ้โหจนตอนนี้เป็นล้านล้านตัวค่ะ
โอ้โห
เขาบอกว่าเธอนอนบนบ้านไม่ได้ต้องช่วยกันย้ายของออกจากบ้านเยอะขนาดไหนนะหรอเธอบอกว่าก็ทั้งหมดเนี่ยซากฝูงแมลงปีกแข็งเกือบสิบถุงปุ๋ยค่ะเนี่ยให้ดูจริงๆสิบถุงปุ๋ยจริงๆ
อันนี้คือแมลงใช่ไหมแมลงปีกแข็งใช่ไหม
อันนี้คือซากที่เขาเก็บมาได้นะแล้วก็นำไปเผาทิ้งแต่พอไม่กี่วันก็ยังบินเข้ามาเรื่อยๆค่ะแล้วก็เยอะขึ้นเหมือนเดิม
โอ้โห ยิ่งเผายิ่งบินมาอีกโอ้ยตายแล้ว
ใช่ ขนาดแจ้งผู้นำท้องถิ่นได้ช่วยเหลือแล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาหาวิธีกำจัดให้ถูกวิธีเพราะตอนนี้มันเริ่มเผาไม่ไหวแล้วมันเยอะจริงๆ
ครับ อือหื
กลิ่นมันก็เหม็นมากและที่สำคัญไม่ใช่ที่วังโป่งอำเภอเอ่อจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างเดียว
อ ครับ
ที่บ้านโคกแขวนอำเภอคอนบุรีที่โคราชเองเขาก็มาเยอะเช่นเดียวกันเนี่ยเขาเทให้ดูจะๆเลยว่ามันเยอะขนาดไหนมันเดือดร้อนจริงๆอ่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ครับ โอ้โห ฮะ จริงๆเนี่ยแมลงปีกแข็งเนี่ยส่วนใหญ่ที่พี่เคยเห็นนะมันจะอยู่ตรงพวกฝาผนังบ้านที่เป็นแผ่นไม้ไงบางครั้งเอาไม้มาทำเป็นบ้านเนี่ยพอมันถึงช่วงฤดูกาลมันอ่ะมันก็จะค่อยออกมาจากเศษไม้บ้างไอ้ตรงที่เป็นรูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องฝาก
อืม เออ แต่พ่นเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะกำจัดเองก็ไม่หมด
เกษตรในพื้นที่ช่วยมันดูแลหน่อยแล้วกันเนาะจะได้นอ่นแบบได้สบายใจสักทีนะครับ
ใช เดี๋ยวเอ่ยพาไปดูอีกที่หนึ่งแต่ที่เนี่ยเป็นเรื่องของแมลงเหมือนกันแต่เขาสร้างความเดือดร้อนค่ะมันมีฝูงแมลงปีกแข็งพี่แบงค์เขาบอกว่านับล้านตัวเลยนะ
ครับ โอ้โห
บุกมาที่บ้านจะเยอะขนาดนั้นจริงหรือเปล่าไปดูพร้อมกันค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับหนึ่ง อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเราก็จะเห็นนะคะข้าวของเครื่องใช้ต่างๆคือเจ้าของ
ขอขอบคุณ True ห้าจี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
กลับเข้าสู่ข่าวติดปากช่วงที่สองนะฮะก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปกินทุเรียนที่ทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะ
ค่ะ อืม
พี่ต้องพาน้องหมิวเนี่ยฮะมานี่ก่อนที่ครัวของเรานี้ก่อนนะฮะ
ทำไมคะพี่แบงค์
ต้องมาเจอกับคุณปานเทพนะฮะแล้วก็น้องเหมียวแต่วันนี้ทั้งคู่เนี่ยสวมแมสเหมือนเราเลย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ทำไมต้องสวม
อยู่เยอะไงอยู่เยอะ
อยู่เยอะแล้วก็ต้องป้องกันเรื่องโควิด social distancing ฮะแต่แม้ว่าน้องเหมียวจะสวมแมสแบบนี้นะ
เออ <laughs> ใช่ ค่ะ เออ
ปรากฏว่าไปเจอทอยอะ
ค่ะ
ไปแอบจูบน้องเหมียวคราวนี้ปานเทพทราบข่าวโอ้โหเครียดสิฮะก็จูบน้องเหมียวไม่ได้จูบน้องเหมียวคนข้างพี่เลยฮะ
โอ้โห เครียดเลยไหมคะเออ อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่ง
ปานเทพรู้ว่าทอยฮะไปจูบกับเหมียวครับจึงตามไปเคลียร์ใจครับซึ่งทอยก็ยอมรับว่าเออก็เราชอบเหมียวอะแต่ขอให้ปานเทพไม่บอกเหมียวได้ไหมเออเพราะว่าไม่อยากให้ความเป็นเพื่อนต้องเสียไปครับ
อืม ค่ะ
ทอยก็ hurt หนักฮะถึงกับพร้อมจะย้ายกลับสมุทรสาครครับแต่ก่อนจะย้ายไปกลับเจอเรื่องไม่คาดคิดครับเมื่อเหมียวเนี่ยถูกชายวิปริตบุกเข้าไปถึงห้องเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปฮะติดตามได้ครับ Let's Eat ฮะรักล้นพุงคืนนี้สองทุ่มฮะทาง True Asian Series ครับช่องหนึ่งสองศูนย์และสองสามเก้าเวลาสองทุ่มนะครับอีกช่องทางหนึ่งครับทางแอปพลิเคชัน TrueID ครับบนแพ็กเกจ TrueID Plus นะฮะเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ แล้วอย่าลืมนะฮะช่วงโควิด สิบเก้า ครับนอกจากจะสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการรับประทานอาหารอย่างถูกสุขอนามัยด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะคืนนี้ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ครับ
ส่วนเอาปิดท้ายรายการวันนี้อร่อยติดปากเอาใจสายทุเรียนกันหน่อยค่ะ
ครับ
ปกติเนี่ยกินแต่เนื้อทุเรียนมันก็อาจจะดูธรรมดาเกินไปใช่ไหมคะพี่แบงค์เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเมนูอีกหนึ่งเมนูค่ะเป็นแกงทุเรียนที่เขาบอกว่าอร่อยติดปากมากเลยนะคะพาคุณผู้ชมค่ะไปกันที่สวนแม่น้ำเงินนะคะอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดค่ะหลังจากที่ปิดสวนปิดฤดูกาลทุเรียนนะคะแม่น้ำเงินแสงจันทร์แล้วก็แม่สาแล้วก็สามีเนี่ยนะคะเจ้าของสวนทุเรียนก็ได้มีการลงมือทำแกงทุเรียนหมอนทองค่ะเป็นเขาบอกว่าเป็นสูตรเด็ดเลยนะคะมีทั้งแกงเขียวหวานใส่กุ้งแล้วก็แกงไก่ใส่ทุเรียนเพื่อเลี้ยงขอบคุณลูกน้องนั่นแหละค่ะที่เหน็ดเหนื่อยกันมาตั้งแต่เปิดเทศกาลทุเรียนก็คือขายได้แบบโหหลายหลายบาทอ่ะเออค่ะ
ยังไงอ่ะแล้ววันนี้อ่ะ ครับ โอ้โห ไปตันนะครับ
เขาบอกว่าแกงทุเรียนสูตรของแม่น้ำเงินเนี่ยอร่อยจนต้องยกนิ้วให้เลยแหละซึ่งขั้นตอนการทำนะคะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะแค่เตรียมอุปกรณ์เครื่องปรุงสมุนไพรไทยค่ะแล้วก็เคี่ยวน้ำกะทิให้แตกมันแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่พริกแกงที่ตำไว้ลงไปคนจนเป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นก็ใส่เนื้อไก่แล้วก็ใส่เนื้อทุเรียนที่หั่นเอาไว้คนคลุกเคล้าแบบนี้โอ้โหน่ากินมากเลยนะคะ
ครับ
จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงสมุนไพรแล้วก็เครื่องเคียงที่เตรียมไว้ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะตักใส่ชามพร้อมรับประทานได้ทันทีนะคะใครได้ลองชิมต่างก็บอกเป็นเสียงเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าอร่อยมากๆและใครที่อยากทำตามแม่น้ำเงินก็ไม่หวงสูตรนะคะก็สามารถทำตามได้เลยค่ะ
โอ้โห ครับ โอ้โหอิจฉานะอิจฉาเจ้าหน้าที่ที่สวนแห่งนี้ไง
เออ อยากเป็นลูกน้องเขาใช่ไหมคะ
ได้กินทั้งทุเรียนสุกด้วยได้ทั้งกินแกงทุเรียนแกงเผ็ดทุเรียนนะครับโอ้โหเป็นอีกหนึ่งเมนูนะใครเห็นแบบนี้ลองทำดูกันได้นะครับ
<laughs> เออ ค่ะ อืม
ส่วนวันนี้ฮะน้องลูกปัดฮะจะพาไปเมดูเมนู
เพราะเราไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวมั่วเราขายก๋วยเตี๋ยวคั่ว
ที่ทำมาจากเตาถ่าน
ค่ะ
ใช้เตาถ่านเนี่ยนะฮะเป็นเนี่ยไว้ในการปรุงนะฮะแทนเตาแก๊สนะฮะจะมีเมนูอะไรบ้างแต่บอกแบบนี้ครับทุกเมนูที่นำมาฝากนะครับอร่อยอย่างแน่นอนกลิ่นก็หอมด้วยอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
อืม โอ้น่ากินมากนะคะ
ยังต้องใช้อยู่ไม่ใช้เครื่องเครื่องกับเขา
ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับข่าวติดปากครับผมน้องหมิวและทีมงานต้องลาไปก่อนนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านและขอให้วันนี้โชคดีอีกด้วยนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ